บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดียามเช้าท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ วันนี้ผมมีโอกาสได้ลงพื้นที่มา มาประชาสัมพันธ์มาเพื่อ ข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เป็นวันที่ทางอำเภอจะแนะเราเนี่ย มาทำโครงการหนึ่งโครงการเราเรียกว่าโครงการมือบน ช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในกลุ่มของเด็กกำพร้าและก็ผู้ด้อยโอกาส วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพได้ติดตามกิจกรรมของส่วนผมนั่น ทุกๆวันส่วนใหญ่ก็มักจะมีกิจกรรมให้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ติดตาม วันนี้เช่นเดียวกันเป็นโอกาสที่ดีที่สำคัญที่สุดที่ผมจะนำเสนอโครงการดีๆให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพไม่เพียงแต่ว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นในอำเภอในตำบลสุญญเท่านั้น แต่วันนี้เราพร้อมที่จะพากิจกรรมเหล่านี้มาทำความรู้จักให้ท่านพ่อแม่พี่น้อง มา มาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในของอำเภอจะแนะและเช่นเดียวกันวันนี้เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้ความอำนวยความสะดวกกับพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าในเรื่องอะไรต่างๆถือว่าโอกาสวันนี้โอกาสในปีนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดท่านผู้นี้เป็นท่านผู้ที่ให้โอกาสและสำคัญที่สุดมากที่สุดก็คือท่านผู้นี้เป็นท่านที่เข้าใจในหลักของศาสนาอิสลามไม่ว่าจะเป็นวิถีการดำรงชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะครับ อีกสักครู่นั้นเราจะมาพบกับท่านผู้นี้นั่นก็คือท่านในอำเภอจะแนะของเรานั่นเองครับผมขออนุญาตเบิกตัวท่านในอำเภอจะแนะครับขอเรียนเชิญครับท่านช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมนายชัยรัตน์สุขสมคิดครับ ในอำเภอจะแนะครับ
ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมมีประเด็นสองสามประเด็นที่จะถามท่านในอำเภอ เป็นถือว่าเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องด้วยกันนะครับนะ คำถามแรกผมจะถามว่าโครงการนี้นี่โครงการของวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและ ภูมิหลังของโครงการนี้ท่านมีแนวคิดอย่างไรครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรม มอบทุนนะครับให้กับ เด็กกำพร้าแล้วก็เด็กด้อยโอกาสนะครับ เนื่องจากใน ห่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นวัน
ครับผม
ลายออีดินฟิตรีนะครับ
อ่า
ซึ่งพี่น้อง มุสลิมนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ถือว่าเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญ
ครับผม
แต่เรา มองว่าในส่วนของเด็กๆน้องๆนะครับบางกลุ่มนะครับซึ่งเป็นน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้าแล้วก็เด็กด้อยโอกาสเนี่ยนะครับยังขาดปัจจัย
อ่า
นะครับยังขาดต้นทุนนะครับที่จะเป็นส่วนที่จะทำให้เขานะครับสามารถที่จะเฉลิมฉลองนะครับได้เหมือนกับ เด็กๆคนอื่นๆนะครับ
อ่าครับผม
ขาด สิ่งที่เป็น องค์ประกอบนะครับของการ ที่จะไปเฉลิมฉลองอย่างเช่นการแต่งกายเรื่องเสื้อผ้านะครับในเรื่องของเครื่องประดับต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำให้เด็กกลุ่มนี้นะครับอาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าตัวเองมีไม่เหมือนเพื่อนนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ทางอำเภอนะครับก็ได้ร่วมกับทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทางชมรมอิหม่ามคอเตบบิลันนะครับองค์กรภาคีเครือข่ายนะครับทั้งภาคเอกชนทั้งส่วนราชการนะครับทั้งหน่วยกำลังนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับก็ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมมอบทุนให้กับเด็กกำพร้า
อ่า
แล้วก็เด็กด้อยโอกาสในวันนี้นะครับรวมไปถึงในส่วนส่วนของน้องๆนะครับกลุ่มชนเผ่าอูลังอัสลี
อ่า
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งกลุ่มนะครับซึ่งถือว่าเป็นเป็นเป็นผู้ด้อยโอกาสในสังคมนะครับก็ได้นำน้องๆกลุ่มนี้นะครับมารับทุนนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้มีความสุขนะครับในห่วงของรายออินิฟิตรีนะครับที่จะถึงนี้ด้วยครับ
อ่าครับอย่างที่ท่านได้กล่าวไว้เมื่อกี้ว่าอ่าทุกที่ที่มีความเดือดร้อนทุกที่ที่มีประชาชนที่ไม่ได้รับความอ่าสะดวกนั้นท่านพร้อมยินดีเสมอที่จะให้ความช่วยเหลือตรงนี้อ่าอย่างที่ท่านได้กล่าวอีกหนึ่งประการว่าอ่าไม่ว่าเรื่องของเด็กกำพร้าลูกกำพร้าหรือคนที่ยากไร้นั้นท่านพร้อมเสมอที่จะเป็นมือบนให้กับคนเหล่านี้นะครับนะอ่าครับท่านครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นโครงการที่อ่าสวยงามครับนะอ่ามีคำถามผมเชื่อมั่นว่าพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามอยู่นั้น ต้องการคำตอบเกี่ยวกับว่าอนาคตข้างหน้านั้นท่านมีแผนสำรองว่าเกี่ยวกับเด็กกำพร้านั้นหรือกลุ่มของกลุ่มเปราะบางนั้นท่านจะรับมืออย่างไรครับ
ครับ ก็ในส่วนของ การมาปฏิบัติหน้าที่ราชการในพื้นที่อำเภอจะแนะของผมนะครับความตั้งใจของผมเนี่ยนะครับประการสำคัญก็คือ อยากจะมาพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับให้กับพี่น้องในพื้นที่อำเภอจะแนะนะครับให้ดีกว่าปัจจุบัน
ครับ
นะครับในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยก็อาจจะจะเป็นการพัฒนาในหลายๆมิตินะครับทั้งในมิติในด้านการศึกษานะครับมิติในด้านความเป็นอยู่นะครับในเรื่องของการ
อ่า
แก้ไขปัญหายาเสพติด
ครับผม
นะครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการดูแลเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสนะครับก็ถือว่าเป็นอ องค์ประกอบนะครับที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ อำเภอจะแนะนะครับดีขึ้นนะครับก็เป็นส่วนที่ ผม จะ เข้ามาดำเนินการในส่วนของการดำเนินการเนี่ยผมก็คงจะไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยตนเอง
เออ
นะครับก็ต้องมีองค์กรภาคีเครือข่ายนะครับทั้งที่เป็นภาคเอกชนแล้วก็ภาคราชการที่จะมาช่วยสนับสนุนนะครับโครงการที่คิดแล้วก็ได้พูดคุยนะครับกับ ส่วนราชการแล้วก็ภาคีเครือข่ายไว้นะครับตอนนี้นะครับเราจะจัดตั้งเป็นกองทุน
อืม
นะครับที่จะช่วย เด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสผู้ยากไร้กลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มอุลังอัสลีนะครับก็คือเราจะระดมทุนนะครับโดยกิจกรรมแรกที่จะทำเนี่ยนะครับก็เป็นกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอน
เออ
นะครับวิ่งมินิมาราธอนเพื่อที่จะระดมทุน นะครับเปิดการส่วนหนึ่งก็เป็นการเปิดการท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากในพื้นที่อำเภอจะแนะเราเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้แพร่หลายนะครับไปสู่สายตาของคนข้างนอกก็คือเรามีกิจกรรมล่องแก่ง
ครับ
ที่บ้านไอบูแตหมู่ที่สี่ตำบลช้างเผือก นะครับก็เลยจะ เป็นกิจกรรมนะครับวิ่งมินิมาราธอนนะครับได้สองอย่างหนึ่งก็คือระดมทุนเข้ากองทุนช่วยผู้ด้อยโอกาสสองก็คือว่าได้เป็นการเปิดการท่องเที่ยวนะครับล่องแก่งที่บ้านไอบือแตนะครับทุกท่านที่มาเที่ยวนะครับก็จะได้ ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับของคลองไอบือแตนะครับซึ่ง น่าจะ เป็นคลองที่มีความ สวยงามไม่แพ้ที่อื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคลองไอบือแต น่าจะเป็นคลองสายหลัก ที่มีปลาน้ำจืดที่มีราคาแพงที่สุดก็คือปลากุเลาะ
เออ
นะครับซึ่งเป็นปลาน้ำจืดซึ่งมีราคาแพงแล้วก็เป็นที่นิยมของพี่น้องทั้งในประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน
เออ ครับ
นะครับสิ่งดีๆอย่างนี้ครับเราพยายามที่จะ เผยแพร่แล้วก็นำเสนอสู่สายตาของคนข้างนอก นะครับว่าอำเภอจะแนะเรามีของดีนะครับแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือเราจะสามารถที่จะระดมทุนเข้ากองทุนเพื่อที่จะช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เราด้วยครับ
ครับผม อ่าครับก็อย่างที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวไว้เมื่อกี้ไม่แค่เอ่อเป็นการช่วยเหลือไม่เป็นแค่เป็นการช่วยเหลือให้กับอ่าผู้เอ่อผู้มีอ่ารายได้น้อย แต่เราเรียกว่าท่านก็ยังยังประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องอ่ามาร่วมกันทำกิจกรรมกิจกรรมในที่นี้จะเป็นกิจกรรมแนวแนวของนันทนาการดังนั้นท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพมีความสนใจมีความ ตระหนักในสิ่งนี้ท่านก็สามารถที่จะ ร่วมมือให้กับทางอำเภอได้นะครับนะ โอกาสสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอขอบคุณท่านในอำเภอเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้ข้อมูล ให้กับ คนในพื้นที่รับทราบนะครับต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้ครับครับผม ครับ